สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับทีมข่าวเฉพาะกิจของศรชลภาค 1นะครับผมนวตรีธนภาพนวสมการพร้อมด้วยทีมข่าวเฉพาะกิจวันนี้เราเดินทางมาที่สำนักงานประมงจังหวัดชลบุรีนะครับจากกรณีเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐและชาวบ้านไม่เข้าใจกันนะครับเมื่อเดือนมกราคม 2564 เกี่ยวกับกรณีการทำหอยนะฮะหรือการคาดหอย ซึ่ง ก็มีผลกระทบกับหลายฝ่ายนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วศรชลภาค 1โดยศรชลจังหวัดชลบุรีร่วมกับสำนักงานประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจกับชาวบ้านและชี้แจงการปฏิบัติต่างๆนะครับเพื่อให้การทำประมงนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมีความยั่งยืนโดยที่พี่น้องประชาชนนะครับก็จะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ศรชลภาค 1โดยศรชลจังหวัดชลบุรีร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดชลบุรีนะครับได้จัดเสวนากันขึ้นนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและหาทางออกร่วมกันในการทำประมงเกี่ยวกับเรื่องของการคราดหอยให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพนะครับว่าการเสวนาวันนี้นะครับจะได้ข้อสรุปและข้อยุติอย่างไรบ้างครับครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ห้องประชุมของประมงจังหวัดชลบุรีนะครับตามที่ได้กล่าวนำไปแล้วว่าเราได้มีการจัดเสวนากันขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากข้อกฎหมายด้านการประมงนะครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากท่านประมงจังหวัดชลบุรีนะครับได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชลบุรีแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 คลองตำหรุนะฮะเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าสิ่งที่ประมงจังหวัดชลบุรีนะครับได้ดำเนินการไปร่วมกับทางศรชลจังหวัดชลบุรีนั้นนะครับในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆเพื่อให้การทำประมงนั้นมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ถูกต้องตามข้อกฎหมายนั้นบทสรุปของการเสวนาวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับท่านประมงจังหวัดชลบุรีนะครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับผู้ที่จะเข้าร่วมเสวนาในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชลบุรีนาวเอกณัฐวุฒิงามวงวานสวัสดีครับ
ดีครับ
ท่านที่สองนะครับคุณศักดิ์ศรีวิมลเปาริวัฒน์ประมงจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่3นะครับคุณประดิษฐ์ทิมสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลคลองตำหรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ครับท่านประมงจังหวัดชลบุรีครับจากกรณีเหตุการณ์ที่ความไม่เข้าใจกันนะครับเมื่อเดือนมกราคม 64 ที่ผ่านมานะฮะระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับชาวบ้านเนี่ยในเรื่องของการทำประมงคราดหอยนะครับทางประมงจังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยทางทีมงานนะคะของสำนักงานประมงจังหวัดและร่วมกับทีมงานของจังหวัดนะคะ ทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายทางศรชลแล้วก็ทางทุกๆฝ่ายนะคะตำรวจต่างๆที่
ครับ ครับ
เราภายใต้นโยบายของทางกรมประมงเองท่านอธิบดีกรมประมงนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็ ในภารกิจที่เราเกี่ยวข้องนะคะเราก็จะดำเนินการลงไป
ครับ
สร้างการรับรู้ความเข้าใจนะคะในพื้นที่นะคะในเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ข้อของข้อกฎหมายประมงว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะก็มีทีมงานจากเรือตรวจประมงนะคะที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายประมงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ลงไปพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเราก็ได้ให้ข้อมูลนะคะในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ก็มีชาว ประมงพื้นบ้านนะคะกลุ่มที่คลองตำหรุนะคะก็มาร่วมพูดคุยมาร่วมรับฟังกัน
ครับครับ ครับ ครับผม
นะคะนั้นเป็นครั้งแรกนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ขออนุญาตนิดนึงว่าในส่วนของเนื่องจากเป็นข้อกฎหมายแล้วเนี่ยเรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านวิชาการต่างๆในเรื่องของกรณี
ครับ ครับ
หอยแครงนะคะแล้วเราก็มีข้อมูลในเรื่องของการใช้เครื่องมือต่างๆและสิ่งสำคัญที่สุดวันนั้นเราได้ดำเนินการนะเป็นวันที่3
ครับ
กุมภานะคะ3 กุมภาที่ผ่านมานี่เอง
ครับ ครับ
เราก็ได้ดำเนินการจัดตั้งองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นขึ้นนะคะ
อืม
โดยเชิญทางกลุ่มก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับ
หมู่ 6นะคะก็คุณประดิษฐ์พิงสุวรรณนะคะ
ครับ
ก็ผู้ใหญ่ประดิษฐ์ก็จะเป็นประธานกลุ่มนะคะ
ครับ
องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นเนี่ยก็คือตั้งขึ้นเพื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันโดยชุมชนมีส่วนร่วมนะคะในการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรประมงนะคะ
ครับผม
หลังจากวันนั้น จะก้าวต่อไปอย่างไรทำอย่างไรให้ประมง ไม่ผิดกฎหมายทำอย่างไรให้ทรัพยากรประมงยั่งยืนอาชีพประมงยั่งยืนในบริเวณนั้นนะคะ
ครับ
กิจกรรมจากหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ไปพูดคุยในเรื่องของ แนวทางในการทำ ดำเนินการขับเคลื่อนเกี่ยวกับองค์กรชุมชนประมงพื้นบ้านอันนี้นะคะว่าทำอย่างไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องของการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำจะทำอย่างไร
ครับ ครับ
จะไปสร้างซังหรือจะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะแล้วก็การสร้างความเข้มแข็งโดยการอบรมสร้างความรู้การซ่อมแซมเครื่องมือประมงซ่อมเรืออะไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการสร้างมูลค่าเพิ่มสัตว์น้ำที่ได้ถ้าวันไหนเราได้เยอะทำอย่างไรแปรรูปได้ไหมนะคะซึ่งในพื้นที่มีการแปรรูปของสินค้าสัตว์น้ำที่เขาหาได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางที่ว่าเชื่อมโยงในเรื่องของการ ดำเนินการ ไปทำประมง
ครับผม
นะคะและผลผลิตประมงที่ออกมาก็มาทำได้หลากหลายนะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมท่านประมงจังหวัดกำลังจะบอกว่าท่านได้ลงไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการส่งเสริมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมให้การทำประมงของชาวบ้านนั้นสามารถทำได้ตลอดต่อเนื่องทั้งปีนะครับมีรายได้นะครับขออนุญาตครับสอบถามท่าน
ใช่ค่ะ
ประดิษฐ์นะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะครับว่าหลังจากที่ศรชลจังหวัดชลบุรีร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดชลบุรีนะครับลงไปในพื้นที่แล้วทางลูกบ้านของท่านมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมอย่างไรบ้างไหมครับ
ประมงจังหวัดชลบุรีก็ร่วมกับศรชลแล้วก็ร่วมกับองค์กรบริหารส่วนตำบลคลองตำหรุครับ
ขอแนะนำ ครับย้ำได้ไหมครับ
ได้ความเข้าใจกับชาวบ้านชาวบ้านก็รับทราบว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนไม่ผิดเพราะตอนนั้นเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจทำประมงโดยไม่ทราบ
ครับ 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 ครับ
สาเหตุไม่ทราบข้อมูลว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนไม่ผิดตอนหลังประมงจังหวัดก็ได้เข้าไปร่วมให้ความรู้ความเข้าใจครับกับชาวบ้าน
ครับ <coughs> ครับผม
ก็คือว่าเราต้องตั้งองค์กร
ครับ
ประมงพื้นบ้านของเราอ่ะอยู่กันมาชั่วลูกชั่วหลานตั้งแต่สมัยเป็นร้อยร้อยปีครับ
เข้าใจครับ
คือยังไม่มีองค์กรไหนเข้าไปคอยให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ทำกลุ่มกันทางประมงจังหวัดทางศรชลก็ได้แนะนำให้ทางเราได้ทำกลุ่มประมง
ครับ ครับ
พื้นบ้านนะครับ
ครับ
ประมงแล้วก็ตอนนี้เราก็จัดตั้งกลุ่มแล้วโดยผู้ใหญ่เป็นประธานแล้ว
ครับ
ก็มีเหรัญญิกมีกรรมการ
ครับ
ตอนนี้มีสมาชิกตอนนี้คร่าวๆก็ประมาณร่วม50ท่านแล้วครับ
ครับก็สรุปว่าชาวบ้านในคลองตำหรุที่ท่านดูแลอยู่นะฮะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับผม
ครับมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่บ้านนะครับในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตครับถามท่านรองผอ.ศรชลจังหวัดชลบุรีนะครับจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางศรชลจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทั้งหลายนะครับสรุปสุดท้ายเนี่ยก็ได้มาประสานกับสำนักงานประมงจังหวัดใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ไหมครับหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วครับในการทำประมงที่จะไม่ทำผิดกฎหมายนะครับผม
ครับ ต่อเนื่องจากปัญหา ในพื้นที่ของตำรวจเนี่ยนะครับสำหรับศรชลจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ปฏิบัติตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชลบุรีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเราจะปฏิบัติงานร่วมกับทางประมงจังหวัดเนี่ย
ครับมองกล้อง ครับ ครับ ครับ
โดยมุ่งเน้นหรือเห็นกับผลประโยชน์ของชาวประมงพื้นบ้านเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าเราก็จะดูแลแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการทำประมงกันอย่างยั่งยืนไปในอนาคต
ครับ
ในหลายๆพื้นที่
ครับ
ในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับทางศรชลจังหวัดชลบุรีร่วมกับประมงจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราดู การดูแลการแก้ไขปัญหาประมงเนี่ยของทั้งพื้นที่ทั้งตลอดทั้งแนวชายฝั่งทะเลทั้งของจังหวัดชลบุรีนะครับไม่ใช่เฉพาะคลองตำหรุอย่างเดียว
ครับ ครับผมครับ ครับ
ครับต่อกรณีของคลองตำหรุเนี่ยก็อย่างที่ท่านประมงจังหวัดท่านได้กล่าวไปแล้วคือเรามีการลงพื้นที่แล้วก็สร้างการรับรู้นะครับแล้วก็
ครับ
ในวันที่
เดี๋ยววันที่7
7นะครับเราจะมี
ครับ
ค่ะ 7
การ
7 เมษายน
เมษายนนี้นะคะ
7 เมษายนนี้นะครับเราก็จะมีการทำการส่งเสริมการปล่อยพันธุ์สัตว์
64 ครับ
อ่า
น้ำนะครับอย่างที่ได้คุยกับทางชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยนะครับท่าน
ครับ
เวลานอกจาก หน้าที่ไม่มีหอยเนี่ยท่านก็จะได้มีสัตว์น้ำตัวอื่นมาจับมาขายนะครับเช่นการครั้งนี้เราจะไปปล่อยลูกกุ้งกันจะประมาณ 500,000 ตัวนะครับในวันที่
ครับ
7 เมษายนซึ่งก็
ครับ
จะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ ชาวประมงพื้นบ้านบริเวณคลองตำหรุเนี่ยเขามีอาชีพอื่นๆเสริมทำขึ้นในช่วงเวลา ที่ไม่มีหอยนะครับ
ใช่
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีโครงการ
อันนี้ก็เป็น
ที่เริ่มเพาะเลี้ยงหอยกำหนดพื้นที่เพาะเลี้ยงหอยต่อไป
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะมอบให้ทางกลุ่มวันนั้นเราไปสร้างการรับรู้เสร็จแล้วเราก็จะเอากิจกรรมลงไปนะคะ
ครับ
เมื่อกี้ที่นำเรียนว่าองค์กรชุมชนเนี่ยก็จะมี ส่วนที่ดูแลในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำนะคะ
ครับ
เราก็ได้นำเชิญชวนหน่วยงานภาคเอกชนนะคะมาร่วมโดยเชิญทางสองชนเข้ามาด้วยแล้วก็ไปพูดคุยนะคะ
ครับ
หาพื้นที่ที่เหมาะสมในการที่จะปล่อยมันสัตว์น้ำจะเป็นกุ้ง กุลาดำกุ้งแชบ๊วยนะคะวันนั้น
ครับ ครับ ก็ต้องถามประมงจังหวัดนะครับว่า
ค่ะ
จากกรณีที่คลองตำหรุเนี่ยก็ท่านถือว่าได้ท่านเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาไปในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะอาจจะให้ทางคลองตำหรุเนี่ยเป็นต้นแบบของชลบุรีก็ได้นะครับเพราะยังมีพื้นที่ป่าชายเลนในชลบุรีอีกหลายพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ คือจากที่พูดคุยกันนั้นนะคะแล้วก็แนวคิดที่จะเดินต่อสำหรับ
ครับ ครับ ครับ
พื้นที่บริเวณนี้นะคะ
ครับ
ลงพื้นที่ไปดูเนี่ยมีความเหมาะสมตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ของ ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ
ครับอืม
ซึ่งบริเวณศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนเนี่ยก็จะมีต้นไม้ที่เป็นพวกกงกลางพวกต่างๆเนี่ยพื้นที่อย่างนี้จะเหมาะสมสำหรับเป็นที่เลี้ยงตัวของสัตว์วัยอ่อนสัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะเหมาะสมที่จะเรานำสัตว์น้ำลงต่างเนี่ยลงไปเพื่อให้เขาเจริญเติบโตแล้วออกมาก็เป็นสัตว์น้ำตัวใหญ่ก็ว่ายออกไปสู่ในพื้นที่บริเวณชายฝั่งนะคะ
ครับ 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 ครับครับ
อันนี้จะทำให้ชาวประมงพื้นบ้านได้ประโยชน์ก็คือไปทำอาชีพเป็นอวนลอยกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่มขึ้นได้เรื่องต่อไป
ครับ ครับผม ครับ
ในลักษณะอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ข้าว่าจะทำจากวันนั้นนะเข้าไปพูดคุยทางกลุ่มบอกว่า มีพื้นที่ให้เขาในบางจังหวะบางช่วงเวลาเขาทำประมงไม่ได้นะคะ ไม่มีสัตว์น้ำตัวนั้นหรือว่าสภาพอากาศอะไรต่างๆหรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปมีน้ำเสียลงไปมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ ก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ขาดช่วงในเรื่องของการทำการประมงโดยการไปวางอวนไปจับขอพื้นที่สำหรับเลี้ยงหอยนะคะอันนี้เราไปพูดคุยนะคะ
ครับ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะในขั้นตอนของการทำงานซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม
ก็คาดว่าค่อยๆก้าวต่อไปด้วยกันนะคะอนาคตกลุ่มนี้ก็จะ
ครับผมได้ครับ ครับ
ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความตอนนี้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะจากการลงไปพื้นที่ไปพูดคุยนะคะ
<chuckles> อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับผม
ค่ะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับท่านประมงจังหวัดชลบุรีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ประดิษฐ์นะฮะที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับครับคุณผู้ชมครับก็ได้รับทราบแล้วนะฮะว่าการเสวนาวันนี้การแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายนั้นได้มีความรับรู้ความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องของการทำประมงอาจจะไม่รู้หรือไม่เข้าใจนะครับ ท่านก็ต้องติดต่อสอบถามประมงจังหวัดของท่านนั้นๆนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี และมีกิจกรรมด้านประมงนะครับ ติดต่อได้นะครับกรณีที่สงสัยตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอในขณะนี้นะครับ แล้วครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศรชลภาค 1โดยศรชลจังหวัดชลบุรี ร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดชลบุรี บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และก็พี่น้องประชาชนหมู่ 6 คลองตำหรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับในการร่วมด้วยช่วยกันในการทำประมงที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างยั่งยืนเพื่อทรัพยากรสัตว์น้ำให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ประดิษฐ์ทิมสุวรรณนะครับ ผู้ใหญ่หมู่ 6 คลองตำหรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ขอบคุณนะครับคุณสศิวิมลเปาริวัฒน์ประมงจังหวัดชลบุรี ขอบคุณนาวาเอกณัฐวุฒิงามวงวานรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชลบุรีนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมเสวนาในวันนี้ และต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับทีมข่าวเฉพาะกิจของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวเฉพาะกิจศรชลภาค 1ด้วย ท่านใดนะครับที่มีเบาะแสมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ติดต่อมาได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอ ของท่านณขณะนี้นะครับ พบกับผมทีมข่าวเฉพาะกิจศรชลภาค 1ในโอกาสต่อไป และวันนี้นะครับก็ต้องขอเอ่ยคำอำลาว่าโชคดีมีชัยและเจอกับทีมข่าวเฉพาะกิจศรชลภาค 1ได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ